การเสื่อมสลายของปราสาทขอมในดินแดนไทย มาจากสาเหตุและปัจจัยใดบ้าง ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงจากการยึดถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ผสมผสานกับพุทธมหายานของขอมมาเป็นพุทธเถรวาทลังกาเมื่อราวต้นพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ในดินแดนลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสัก ตลอดจนบริเวณที่ราบสูงอีสานเราจะพบหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงช่วงแรกเริ่มขององค์การเปลี่ยนแปลงว่ายังคงยึดถือรูปแบบสถาปัตยกรรมขอมดังเดิม นั่นคือปรางประธานซึ่งเดิมใช้สำหรับประดิษฐานรูปเคารพของพราหมณ์ เปลี่ยนมาเป็นรูปเคารพทางพุทธศาสนาเข้าแทนที่ ส่วนอื่นๆของปราสาทขอมเช่นมณฑปหรืออาคารด้านหน้าของปรางนั้น สามารถดัดแปลงมาเป็นพื้นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาได้ ถึงแม้ว่าจะไม่สอดคล้องกับความต้องการพื้นที่ใช้สอยได้โดยตรง แต่ก็ถือได้ว่าเป็นทางออกที่ดีสำหรับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ สภาพปูนฉาบผิวนอกของปรางแขกจังหวัดลพบุรีที่สึกกร่อนลงตามกาลเวลาเผยให้เห็นถึงโครงสร้างอิฐก่อชิดย่อมุม อันเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของสถาปัตยกรรมปราสาทขอมในยุคแรกเริ่ม ปราสาทขอมที่ได้รับการดัดแปลงเพื่อประโยชน์ของพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งพบว่ามีจำนวนไม่มากนักได้มีการใช้สอยอาคารอย่างต่อเนื่องมาได้ระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะปล่อยทิ้งร้างไปในที่สุด และเป็นที่น่าสังเกตว่าปราสาทขอมที่ได้รับการดัดแปลงประโยชน์ใช้สอยดังกล่าวนี้ จะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในรูปโครงสร้าง ความทรุดโทรมจะถูกจำกัดเพียงแค่เปลือกนอกเท่านั้น ส่วนปราสาทขอมที่สำคัญอื่นๆในบริเวณที่ราบสูงอีสานนั้นกลับไม่พบการใช้ประโยชน์ต่อเนื่อง แต่เป็นการหยุดใช้งานลงโดยฉับพลันในช่วงรอยต่อขององค์การเปลี่ยนแปลงศาสนาและการปกครอง จากพราหมณ์ฮินดูมาเป็นพุทธเถรวาทลังกาแทบทั้งสิ้น ปราสาทขอมที่มิได้รับการดัดแปลงให้ใช้งานต่อเนื่องในบริเวณดังกล่าว จะถูกทิ้งร้างหรือทำลายลงด้วยสาเหตุต่างๆ ซึ่งสามารถแบ่งแยกโดยทั่วไปได้ดังนี้ หนึ่ง อาคารถูกทิ้งร้างให้เสื่อมโทรมลงตามสภาพธรรมชาติ สอง อาคารถูกทำลายลงโดยแรงกระทำของธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวพายุน้ำหลากฟ้าผ่า สาม อาคารถูกทำลายลงโดยอัคคีภัย สี่ อาคารถูกทำลายลงโดยการเสื่อมสภาพของโครงสร้าง ห้า อาคารถูกทำลายลงด้วยน้ำมือมนุษย์ ในการพิจารณาการเสื่อมสลายของปราสาทขอมในดินแดนไทยนั้นจำต้องศึกษาโดยละเอียดในแต่ละอาคารถึงสภาพที่เป็นอยู่ในช่วงก่อนได้รับการบูรณะว่ามีสภาพเป็นอย่างไร จากนั้นจึงเปรียบเทียบหลักฐานจากรายละเอียดของชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมที่ขุดหรือค้นพบจากบริเวณโดยรอบอาคาร เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับชิ้นส่วนที่ยังคงสภาพอยู่กับตัวอาคาร เราจะพบความแตกต่างที่บ่งบอกถึงระยะเวลาขององค์การถูกทำลายลงแอและทิ้งร้างได้ว่ายาวนานไปเพียงไร เนื่องจากชิ้นส่วนของลวดลายต่างๆมักแกะสลักจากหินทรายซึ่งเมื่อถูกฝังกลบในชั้นดินแล้วว่าจะคงสภาพเดิมตลอดไป ซึ่งแตกต่างกับลวดลายเหล่านั้นที่ยังคงอยู่บนตัวอาคาร ย่อมสลายตัวลงตามสภาวะการกัดกร่อนของธรรมชาติ องค์ประกอบอีกสองประการที่มีส่วนสัมพันธ์โดยตรงกับการเสื่อมสลายของตัวอาคาร ได้แก่รูปแบบหรือเทคนิคการก่อสร้างและวัสดุที่นำมาใช้ว่ามีความคงทนต่อสภาพดินฟ้า หรือแรงกระทำอื่นๆอย่างไร ปรางแขกจังหวัดลพบุรี หนึ่ง อาคารถูกทิ้งร้างให้เสื่อมโทรมลงตามสภาพธรรมชาติ สภาพดินฟ้าอากาศถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการกัดกร่อนผิววัสดุอาคารปราสาทขอม ซึ่งโดยทั่วไปจะประกอบด้วยวัสดุหลักสี่ประเภท ได้แก่อิฐเปลือยอิฐฉาบปูนศิลาแลงและหินทรายความชื้นและความร้อนถือเป็นตัวการที่สำคัญในการทำลายวัสดุเหล่านี้ให้เสื่อมสภาพ ทุกครั้งที่อาคารเปียกชุ่มด้วยน้ำฝน และถูกแผดเผาด้วยความร้อนระอุของแสงแดดในเวลาต่อมา ส่วนหนึ่งของอนูที่ยึดประกอบเป็นพื้นผิวของวัสดุจะแตกสลายลง ผิวอาคารประเภทก่ออิฐฉาบปูนจะเริ่มแตกร้าวและสลายตัวลงก่อนในชั่วอายุคน ส่วนผนังที่ก่ออิฐเผาเรียบจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าถึงหลายชั่วอายุคน ปราสาทขอมที่ก่อสร้างด้วยวัสดุประเภทหินทรายขาว เช่นปรางประธานปราสาทพิมายนั้นจะมีอายุการใช้งานที่สูงมากนับพันปีขึ้นไปโดยไม่เสื่อมสลาย ถ้าสังเกตให้ดีจะพบลวดลายแกะสลักหินทรายบริเวณเรือนธาตุของปรางประธาน ยังคงสภาพความสมบูรณ์สูงมากแสดงถึงความคงทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศของวัสดุที่สถาปนิกหรือวิศวกรผู้สร้างสรรค์เลือกนำมาใช้เป็นอย่างดี สอง อาคารถูกทำลายลงโดยแรงกระทำของธรรมชาติ นอกจากการถูกกัดกร่อนโดยสภาพดินฟ้าอากาศตามธรรมชาติแล้ว แรงกระทำโดยตรงจากธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวน้ำหลากฟ้าผ่าลมพายุหรือแม้แต่การฝังรากลงในตัวอาคารของต้นไม้ใหญ่ ยังเป็นสาเหตุสำคัญในการพังทลายลงของอาคารโดยทั่วไป สำหรับปราสาทขอมในไทยเราไม่พบการพังทลายโดยน้ำท่วมหรือน้ำหลาก อาจเป็นไปได้ว่าสถาปนิกจะเลือกชัยภูมิที่สูงจึงรอดพ้นสภาวะอันตรายนี้ได้ ส่วนกรณีลมพายุนั้นไม่มีผลต่ออาคารที่มีลักษณะการก่อสร้างมั่นคงด้วยอิฐและหินล้วนได้ สำหรับฟ้าผ่านั้นอาจก่อให้เกิดความร้อนต่อส่วนยอดสุดของปรางหรือกลด มีตรีศูลเป็นโลหะทำหน้าที่เสมือนสายล่อฟ้าเป็นเหตุให้กลดอาจแตกสลายลงได้ แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้อาคารพังทลายลงทั้งหลัง สาเหตุที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อโครงสร้างอาคารปราสาทขอมได้ก็คือแผ่นดินไหว ในขณะที่ผิวโลกเคลื่อนที่ไปมาในแนวราบ ร่วมกับการเคลื่อนไหวในแนวดิ่งเป็นการออสซิเลต ออสซิเลต ยังผลให้เกิดความเครียดอย่างมหาศาลในวัสดุที่รองรับมวลน้ำหนักของโครงสร้างทั้งหมดที่อยู่เหนือขึ้นไป ผลก็คือวัสดุประเภทอิฐและหินที่มีความยืดหยุ่นตัวได้น้อย จะแตกร้าวไม่สามารถรับน้ำหนักได้อีกต่อไป และส่วนของอาคารที่อยู่เหนือขึ้นไปจะพังทลายลงมากองกับพื้น โดยทั่วไปแล้วตำแหน่งของจุดเครียดของวัสดุจะอยู่ที่ระดับความสูง สองในห้าของอาคาร จากการสำรวจโดยทั่วไปแล้วไม่พบข้อบ่งชี้การพังทลายของปราสาทขอมในที่ราบสูงอีสานว่าเกิดจากแผ่นดินไหว ด้วยเหตุว่าหากแผ่นดินไหวเป็นสาเหตุจริง เราจะพบรอยแตกแยกของวัสดุในตำแหน่งดังกล่าวปรากฏอย่างชัดเจน และไม่เพียงแต่ปรางประธานเท่านั้นที่ถูกทำลายลง แต่ปรางข้างเคียงรวมทั้งอาคารส่วนประกอบอื่นๆ และกำแพงแก้วจะพังทลายลงในลักษณะเดียวกันและพร้อมกันอีกด้วย สาม อาคารถูกทำลายลงโดยอัคคีภัย ไฟไหม้จะเป็นด้วยอุบัติเหตุหรือจงใจก็ตาม สามารถทำลายอาคารทั้งหลังลงได้ แต่คงไม่ใช่ในกรณีปราสาทขอมในไทย ด้วยเหตุว่ามีชิ้นส่วนของโครงสร้างไม้ที่เป็นวัสดุติดไฟประกอบอยู่น้อยมากจะมีก็เพียงฝ้าเพดานขนาดเล็กในห้องโถงภายในของปรางหรือมณฑป และโครงสร้างหลังคาส่วนประกอบอื่นของปราสาท ที่มิใช่เป็นส่วนโครงสร้างหลัก ดังนั้นประเด็นอาคารพังทลายลงอันเนื่องมาจากอัคคีภัยจึงมิใช่ประเด็นของปราสาทขอมในไทย สี่ อาคารถูกทำลายลงโดยการเสื่อมสภาพของโครงสร้าง การเสื่อมสภาพของโครงสร้างมักเป็นสาเหตุสำคัญขององค์การพังทลายลงในอาคารต่างๆที่เห็นได้ทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสื่อมสภาพของฐานราก หรือฐานรากทรุดตัวนั่นเองตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนในอาคารยุคสมัยเกี่ยวกับปราสาทขอมในไทยคือ บุโรพุทโธของอินโดนีเซียที่พื้นฐานดาดฟ้าชั้นบนของอาคารทรุดตัวลงอันเนื่องมาจากฐานที่บดอัดไว้ทรุดตัว เป็นเหตุให้สิ่งก่อสร้างทั้งหมดในชั้นบนของอาคารพังทลายลงโดยสิ้นเชิง แต่จากการตรวจสอบสภาพฐานรากอาคารปราสาทขอมในไทยโดยทั่วไป ส่วนใหญ่ไม่พบสาเหตุดังกล่าววิศวกรปราสาทขอมคงตระหนักถึงปัญหาข้อนี้ และก่อฐานอาคารโดยเฉพาะปรางประธานที่จะสูงใหญ่เป็นพิเศษให้มีความคงทนตลอดไปได้เป็นอย่างดี สาเหตุหลักอีกประการที่พบเห็นเกิดจากการใช้หินทรายแดงเป็นวัสดุโครงสร้าง เนื่องจากหินทรายแดงมีคุณสมบัติที่สามารถกระเทาะร่อนได้ง่าย ดังนั้นการผุกร่อนของวัสดุชนิดนี้อาจทำให้อาคารทรุดตัวและพังทลายลงได้ ห้า อาคารถูกทำลายลงด้วยน้ำมือมนุษย์ เมื่อธรรมชาติมิใช่สาเหตุการพังทลายของปราสาทขอมในไทยแล้ว สาเหตุสุดท้ายซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุหลักเพียงประการเดียวคือฝีมือของมนุษย์นั่นเอง การรื้อทำลายอาคารประเภทศาสนสถานโดยทั่วไปของมนุษย์ มักเกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งดังนี้ หนึ่ง ขุดค้นหาสมบัติ สอง ลักขโมยส่วนประกอบสถาปัตยกรรมของอาคาร สาม ศึกสงคราม สี่ ความขัดแย้งทางศาสนา เนื่องจากอาคารปราสาทขอมในไทยมีความแตกต่างจากพุทธสถานในสมัยอยุธยาที่มักจะบรรจุสิ่งสักการะหรือซุกซ่อนของมีค่าไว้ในเจดีย์ ปราสาทขอมจะไม่นิยมซุกซ่อนของมีค่าไว้ นอกจากมงคลวัตถุเล็กๆน้อยๆเท่านั้นดังนั้นการขุดค้นหาสมบัติจึงมิใช่ประเด็นสาเหตุการพังทลาย การลักลอบขโมยชิ้นส่วนสถาปัตยกรรม เช่นทับหลังหรือกลีบขนุนหรือส่วนประดับอื่นๆนั้นมีพบเห็นทั่วไปเป็นเหตุให้อาคารมีลักษณะเว้าแหว่งเช่นที่ปรากฏ แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้อาคารทั้งหลังพังทลายลง การศึกสงครามดูเป็นเรื่องร้ายแรงมากสำหรับอาคารพุทธสถานในสุโขทัย กำแพงเพชรหรืออยุธยารวมทั้งเมืองต่างๆที่ไม่อาจรอดพ้นจากการทำลายล้างของศึกสงครามได้ แต่ดูเหมือนนะว่าศึกสงครามของกรุงสุโขทัยและของกรุงศรีอยุธยานั้นมิใช่สาเหตุที่เกิดกับปราสาทขอมในที่ราบสูงอีสาน เนื่องจากปราสาทขอมเหล่านั้นได้หมดความสำคัญลงก่อนหน้านั้นนานแล้ว และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปรื้อทำลาย อาจเป็นด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ที่ปรางขอมทั้งสามที่สุโขทัยหนึ่งแห่งและลพบุรีอีกสองแห่งนั้นสามารถรอดพ้นการทำลายมาได้ ในขณะที่อาคารพุทธสถานแทบทั้งหมดถูกทำลายลง ความขัดแย้งทางศาสนาดูจะเป็นสาเหตุหลักที่ผลักดันคนกลุ่มหนึ่งที่นับถือศาสนาหนึ่ง เมื่อความขัดแย้งหรือโกรธแค้นต่อคนอีกกลุ่มหนึ่งที่นับถืออีกศาสนาหนึ่งเข้ามาถึงจุดแตกหัก ก็จะยกพวกพากันเข้าไปรื้อถอนทุบทำลายศาสนสถานของอีกฝ่ายหนึ่ง เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในทุกศาสนา ทุกมุมโลกมาช้านานตั้งแต่ก่อนพุทธกาลมาจนจบปัจจุบัน และเมื่อความขัดแย้งนี้ขยายตัวเป็นวงกว้างและทวีความรุนแรงขึ้น ก็กลายเป็นสงครามศาสนาดังนั้นทฤษฎีของความขัดแย้งหรือการเปลี่ยนแปลงศาสนาจากพราหมณ์ฮินดูผสมผสานกับพุทธมหายาน มาเป็นพุทธเถรวาทลังกาที่เคร่งครัดในยุคปลดแอกอิทธิพลของนั้น ดูจะเป็นประเด็นหลักที่มีน้ำหนักมากและยากที่จะปฏิเสธได้ ข้อยืนยันจากหลักฐานโบราณวัตถุได้แก่การพังทลายลงของปราสาทขอมในไทยนั้นเป็นอย่างมีระบบ นั่นคือปรางประธานซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์สูงสุดของศาสนาพราหมณ์หรือวัฒนธรรมขอมจะถูกรื้อทำลาย จากนั้นส่วนยอดของปรางบริวารและบางส่วนของโคปุระจะถูกทำลาย ที่เหลือคือส่วนประดับต่างๆจะถูกทำลายเช่นหลังคาระเบียงคดสะพานนาคราชและเสานางเรียงเป็นต้น เป็นที่น่าสังเกตว่าการพังทลายของปราสาทขอมแทบทั้งหมดในเขตอีสานสูง เกิดจากการกระทำของมนุษย์ยกเว้นอาคารประเภทอโรคยศาลหรือธรรมศาลาต่างๆที่สร้างไว้ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดที่ด้อยความสำคัญในแง่สัญลักษณ์ของศาสนา ยังคงสภาพโครงสร้างที่ชัดเจนและสมบูรณ์เป็นส่วนใหญ่มิได้ถูกรื้อทำลาย ข้อสังเกตที่ชี้ชัดถึงการพังทลายของปราสาทขอมในไทยอีกประการหนึ่งว่าเป็นผลจากการกระทำของธรรมชาติหรือมนุษย์ อยู่ที่ลักษณะของเศษหรือชิ้นส่วนของโครงสร้างที่กองทับซ้อนอยู่กับที่ หรือกระจัดกระจายไปคนละทิศละทางในกรณีขององค์การพังทลายโดยธรรมชาติ ไม่ว่าจะด้วยการเสื่อมสภาพของโครงสร้างหรือแรงกระทำอื่นๆจากธรรมชาติชิ้นส่วนต่างๆของอาคารซึ่งประกอบด้วยหินก็ดี อิฐก็ดีจะแยกตัวออกจากกันเมื่อแรงยึดเหนี่ยวของวัสดุหมดไป วัสดุเหล่านั้นจะตกลงมากองที่พื้นโดยแรงโน้มถ่วงของโลก วัสดุจะแตกหักอันเป็นผลมาจากการอัดกระแทกของชิ้นส่วนอื่นๆที่ตกตามกันลงมาการกระจัดกระจายจะอยู่ในวงจำกัด และค่อนข้างจะมีระเบียบในทิศทางขององค์การพังทลาย ในทางตรงกันข้ามหากการพังทลายนั้นเกิดจากการกระทำของมนุษย์แล้ว วิธีที่ง่ายและได้ผลที่สุดในยุคที่เครื่องจักรหรือระเบิดยังไม่ได้นำมาใช้ คือการใช้เชือกขนาดใหญ่คล้องส่วนต่างๆของยอดปรางเช่นกลดหรือกลีบขนุนและฉุดลากลงมาด้วยแรงมนุษย์หรือช้างงาน จากนั้นชิ้นส่วนที่เหลือจะเริ่มแยกตัวออกจากกันง่ายต่อการฉุดลากลงมา ผลที่ปรากฏคือเศษชิ้นส่วนจะกระจัดกระจายไร้ทิศทาง ไร้ระเบียบชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมของยอดปรางที่ถูกชักรอกลงมาในลำดับต้นๆนั้นอาจตกลงดินห่างจากอาคารพอสมควรและอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้ในช่วงแรกขององค์การบูรณะอาคารปราสาทหิน กรมศิลปากรได้ขุดค้นพบชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมจำนวนมากที่อยู่ในสภาพดีและสามารถนำมาตกแต่งเข้าที่เดิมได้ ซึ่งหากการพังทลายเกิดจากแรงกระทำของธรรมชาติแล้ว โอกาสที่ชิ้นส่วนเหล่านั้นจะอยู่รอดคงสภาพตามที่ปรากฏเห็นนั้นย่อมมีความเป็นไปได้น้อยมาก ผลวิเคราะห์การเสื่อมสลายของปราสาทขอมในไทย การเสื่อมสภาพและพังทลายลงของปราสาทขอมในไทย แบ่งออกได้เป็นสองลักษณะที่ชัดเจนคือเกิดจากการทิ้งร้างและเกิดจากการทำลายโดยมนุษย์ จากการสำรวจพบว่ามีปราสาทขอมจำนวนน้อยที่รอดพ้นจากการทำลายของมนุษย์ ส่วนที่เหลือนั้นเป็นฝีมือมนุษย์แทบทั้งสิ้น หนึ่ง ในส่วนแรกที่เกิดจากการทิ้งร้างให้ผุกร่อนลงตามธรรมชาติ ได้แก่ปราสาทขอมทั้งสององค์ในจังหวัดลพบุรีคือพระปรางสามยอดซึ่งสร้างด้วยศิลาแลงฉาบด้วยปูนและหินทรายแกะลวดลายในส่วนประกอบสถาปัตยกรรม นักวิชาการเชื่อว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดจากนั้นก็ได้รับการปฏิสังขรณ์และสร้างต่อเติมในสมัยพระนารายณ์มหาราชยุคกรุงศรีอยุธยา ส่วนอาคารอีกหลังหนึ่งคือปราสาทปรางแขก สร้างด้วยอิฐเผาขัดเรียบวางซ้อนกัน ผิวนอกฉาบปูนเชื่อว่าสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า และได้รับการบูรณะต่อเติมภายหลังในสมัยอยุธยา เป็นที่น่าสังเกตว่าปราสาทขอมทั้งสององค์นี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่เป็นดินทับถมของผิวโลกมีความอ่อนตัวพอสมควร กับทั้งยังก่อสร้างด้วยวัสดุที่มีความคงทนไม่มากนัก คืออิฐและศิลาแลงฉาบด้วยปูนแต่สภาพอาคารทั้งสองยังอยู่ในลักษณะสมบูรณ์ทางโครงสร้าง จากฐานถึงยอดอาคารสภาพผิวของอาคารปราสาทปรางแขกซึ่งมีอายุมากกว่าปรางสามยอด ไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปีจะอยู่ในสภาพที่สึกกร่อนมากกว่าตามธรรมชาติของวัสดุที่นำมาใช้ สิ่งที่น่าสนใจคือปราสาททั้งสองนี้ รอดพ้นจากการทำลายของมนุษย์ทั้งๆที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ของศึกสงครามตลอดระยะเวลา สี่ร้อย ปีเต็มย่อมเป็นหลักฐานยืนยันได้ชัดเจนว่าอาคารปราสาทขอม ได้เลือกใช้เทคนิคและวัสดุการก่อสร้างที่สามารถยืนหยัดต้านภาวะการทำลายของธรรมชาติได้เป็นอย่างดี อาคารปราสาทขอมอีกสององค์ที่รอดพ้นจากการทำลายและคงสภาพโครงสร้างดังเดิมจนถึงปัจจุบัน ได้แก่ปรางค์ด้านทิศเหนือของวัดพระพายหลวง จังหวัดสุโขทัยและปรางค์ประธานปราสาทนารายณ์เจงเวงจังหวัดสกลนครซึ่งอาคารทั้งสองได้มีการใช้งานต่อเนื่องที่ยาวนานสำหรับปราสาทนารายณ์เจงเวงเป็นศิลปะแบบบาปวนสร้างด้วยศิลาแลงเป็นฐานจากเรือนธาตุขึ้นไปจนจบส่วนยอดเป็นหินทรายโครงสร้างหลักจากส่วนฐานอาคารจนถึงส่วนยอดยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ส่วนบนของมุมด้านหน้าพังทลายลงสำหรับปราสาทขอมด้านทิศเหนือของวัดพระพายหลวงนั้นยังคงสภาพโครงสร้างที่ดีเชื่อว่ามีการใช้งานต่อเนื่องระยะหนึ่งส่วนปรางค์ประธานองค์กลางนั้นได้รับการดัดแปลงเป็นส่วนหนึ่งของอาคารใหม่ที่สร้างต่อเติมเชื่อมเข้าหาจากด้านตะวันออกและสร้างพระพุทธรูปอิงอยู่บนผนังนั้นอาคารทั้งหลังรวมทั้งปรางค์ประธานถูกทำลายลงจากการศึกสงครามซึ่งปัจจุบันยังคงเหลือซากอาคารให้เห็นเป็นหลักฐานชัดเจนส่วนปรางค์ด้านทิศใต้ได้ถูกรื้อถอนทำลายลงก่อนหน้านั้นนานแล้วทั้งสองอาคารปราสาทขอมเป็นตัวอย่างที่ดีถึงความคงทนถาวรต่อสภาพดินฟ้าอากาศขององค์การก่อสร้าง สอง สอง ส่วนที่สองของปราสาทขอมในไทยเป็นลักษณะขององค์การเสื่อมสลายอันเนื่องมาจากการทำลายของมนุษย์อาจเรียกได้ว่าอาคารปราสาทขอมแทบทุกอาคารในเขตอีสานสูงอันได้แก่โคราชบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์พังทลายลงโดยฝีมือคนยกเว้นอาคารประเภทธรรมศาลาหรืออโรคยศาลซึ่งจำนวนหนึ่งยังคงสภาพโครงสร้างที่ดีและเสื่อมสลายลงตามสภาพธรรมชาติในส่วนที่เป็นรายละเอียดของผิวนอกอาคาร การพังทลายของปราสาทพิมาย อาคารปราสาทขอมที่เป็นตัวอย่างชัดเจนขององค์การพังทลายโดยฝีมือมนุษย์ได้แก่ปราสาทพิมายอาคารที่โดดเด่นที่สุดของสถาปัตยกรรมขอมในไทยตั้งอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง ภาพถ่ายของสิ่งก่อสร้างก่อนการบูรณะโดยกรมศิลปากรจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติซึ่งมีศาสตราจารย์หม่อมเจ้ายาใจจิตพงศ์ผู้อำนวยการบูรณะและนายแบร์นาดอฟิลิปนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสร่วมอยู่ด้วยในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นหลักฐานที่ดีภาพถ่ายได้แสดงถึงอาคารหลักที่สำคัญทั้งสามได้แก่ปรางค์ประธานปรางค์หินแดงปรางค์พรหมทัตซึ่งถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าปรางค์ประธานนั้นส่วนยอดจะขาดหายไปคงเหลือแต่เฉพาะชั้นล่างสุดของวิมานที่ยังปรากฏครบสมบูรณ์ทั้งนาคปักและบันแถลงรวมถึงรายละเอียดสถาปัตยกรรมอื่นๆส่วนปรางค์หินแดงนั้นโครงสร้างพังทลายลงมาเป็นแนวตั้งส่วนหนึ่งสำหรับปรางค์พรหมทัตยังสมบูรณ์ทางโครงสร้างหากรายละเอียดสถาปัตยกรรมนั้นไม่ปรากฏให้เห็น ปรางค์หินแดงปราสาทพิมาย ในลักษณะโครงสร้างของอาคารทั้งสามเป็นการก่อด้วยหินสกัดผิวเรียบวางซ้อนกันจากฐานถึงส่วนยอดของโครงสร้างในลักษณะเดียวกันหมดส่วนวัสดุที่นำมาใช้นั้นแตกต่างกันออกไปปรางค์ประธานใช้หินทรายขาวปรางค์พรหมทัตใช้ศิลาแลงส่วนปรางค์หินแดงใช้หินทรายแดง ในแง่วัสดุนั้นอาจกล่าวได้ว่ามีความคงทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศและกาลเวลาที่แตกต่างกันออกไป หินทรายขาวจะมีความคงทนสูงสุดต่อดินฟ้าอากาศและอายุใช้งานยาวนานหลายพันปีไม่เสื่อมสภาพ ส่วนหินทรายแดงจะมีจุดอ่อนตรงที่สามารถแตกกร่อนได้เมื่อกระทบความชื้นและแสงแดดสลับกันไป และศิลาแลงนั้นถึงแม้จะมีความแกร่งน้อยกว่าหินทรายแดง แต่ก็ไม่แตกกร่อนได้ง่าย ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบภาพถ่ายดังเดิมก่อนการบูรณะกับคุณสมบัติของวัสดุที่นำมาใช้แล้ว ภาพของปรางหินแดงและปรางพรหมทัตดูจะสอดคล้องกันดี เนื่องจากการแตกตัวของหินทรายแดงจะทำให้บางส่วนของโครงสร้างอ่อนตัวไม่สามารถรับน้ำหนักตัวเองได้ และพังทลายลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกในแนวตั้ง ส่วนปรางพรหมทัตยังคงยืนหยัดต่อไปจากฐานถึงส่วนยอดอาคารอีกได้นานนับพันปี ในส่วนของภาพถ่ายที่ไม่สอดคล้องกับความจริงของคุณสมบัติของวัตถุ และค้านกับกรรมวิธีการก่อสร้าง นั่นคือปรางประธานที่สร้างด้วยหินทรายขาว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วปรางประธานควรจะมีสภาพที่สมบูรณ์แบบดังภาพถ่ายปัจจุบันหลังการบูรณะ มิใช่ภาพที่เห็นก่อนการบูรณะเนื่องจากความแข็งแกร่งทนทานอันเป็นคุณสมบัติเด่นของหินทรายขาว จากการพิจารณาภาพถ่ายก่อนการบูรณะ เราจะพบเส้นแนวฐานอาคารที่ตรงไม่ทรุดเอียง แสดงว่าไม่มีปัญหาของฐานรากทรุดตัว ในบริเวณโครงสร้างหลักที่รับน้ำหนักจากส่วนยอดอาคารหรือเรือนธาตุนั้น ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ราวกับเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นาน จากการสำรวจด้วยตาเปล่าไม่พบรอยแตกอันเกิดจากแรงเค้นของแผ่นดินไหว แสดงให้เห็นว่าแรงกระทำของธรรมชาติมิใช่ปัญหา ดังนั้นคำตอบเดียวที่ยังคงเหลือก็คือฝีมือมนุษย์ ซึ่งหากไม่มีการกระทำของมนุษย์แล้วปรางประธานจะอยู่ในสภาพโครงสร้างที่สมบูรณ์ ดังที่ปรากฏในปัจจุบัน อาคารปราสาทพิมายเป็นหนึ่งในจำนวน สามสิบเจ็ด อาคารสิ่งก่อสร้างแบบปราสาทขอมที่ขึ้นทะเบียนไว้กับทำเนียบโบราณสถานขอม ในเขตจังหวัดนครราชสีมาและเมื่อศึกษาดูจะพบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นการทำลายโดยฝีมือมนุษย์ ซึ่งในจำนวนนี้อาจมีแรงกระทำของธรรมชาติร่วมอยู่ด้วย เช่นปรางบ้านสีดาที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเราจะพบรอยร้าวเริ่มจากฐานขึ้นไปและแยกตัวเพิ่มขึ้นจนถึงส่วนบนของโครงสร้างที่ยังคงเหลืออยู่ อันเป็นหลักฐานขององค์การทรุดตัวของฐานราก และเป็นสาเหตุหลักขององค์การพังทลาย ปัญหาการทรุดตัวของฐานรากยังพบที่ปราสาทหินโนนกู่ และปราสาทหินเมืองเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาแต่โดยภาพรวมแล้วปัญหาการพังทลายยังคงมาจากมนุษย์เป็นสาเหตุหลัก นอกจากปราสาทขอมที่จังหวัดนครราชสีมาจำนวน สามสิบเจ็ด แห่งแล้วยังมีที่บุรีรัมย์อีก ห้าสิบ แห่งซึ่งหนึ่งในจำนวนนี้คือปราสาทพนมรุ้งที่รู้จักกันดี ส่วนที่สุรินทร์มีอยู่จำนวน สามสิบเอ็ด แห่งจังหวัดชัยภูมิ หก แห่งจังหวัดร้อยเอ็ด สิบสี่ แห่งจังหวัดศรีสะเกษ สิบเอ็ด แห่งและจังหวัดอุบลราชธานีอีก หก แห่งรวมเป็นปราสาทขอมในอีสานสูงทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่งที่ขึ้นทะเบียนไว้กับทำเนียบโบราณสถานขอมในไทยของกรมศิลปากรและยังคงทิ้งหลักฐานขององค์การพังทลายให้ศึกษาต่อไปในอนาคต สรุปข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการเสื่อมสลายของปราสาทขอมในไทย เป็นที่น่าสังเกตว่าอาคารปราสาทขอมที่สำคัญทั้งสองในลพบุรีและปรางวัดพระพายหลวงในสุโขทัยนั้นยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์รอดพ้นจากการถูกทำลาย แต่ส่วนที่ได้รับการต่อเติมของปรางทั้งสามในสมัยอยุธยาเพื่อพิธีกรรมทางพุทธศาสนากลับถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิงจากศึกสงคราม แต่ในทางกลับกันอาคารปราสาทขอมอีกจำนวนมากมายในบริเวณที่ราบสูงอีสานเกือบจะเรียกได้ว่าทั้งหมดของจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่งถูกทำลายลงยกเว้นอโรคยศาลและธรรมศาลาจำนวนเพียง สามถึงสี่ แห่งที่รอดพ้นจากการถูกทำลายและเป็นที่น่าสังเกตว่าในกลุ่มปราสาทตาเมินทั้งสามได้แก่ปราสาทตาเมินทมปราสาทตาเมินโตจอและปราสาทตาเมินที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นั้นปรางประธานของปราสาทตาเมินทมอันเป็นศาสนสถานของพราหมณ์ฮินดูที่มีความสำคัญมาก และเป็นที่ประดิษฐานของสวยัมภูลึง หรือองค์ศิวลึงจากแท่งหินธรรมชาติ ปราสาทพิมายหลังการบูรณะ สำหรับปรางประธานและอาคารสิ่งก่อสร้างโดยรอบซึ่งสร้างขึ้นจากหินทราย เป็นวัสดุหลักได้ถูกรื้อทำลายลง ในขณะที่ปราสาทตาเมือนโตจอและปราสาทตาเมือนซึ่งเป็นอโรคยศาลและธรรมศาลาที่สร้างขึ้นในยุคสมัยเดียวกันและตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน ด้วยศิลาแลงอันเป็นวัสดุที่ด้อยคุณภาพและมีความคงทนน้อยกว่าหินทรายมาก เรากลับพบปรางประธานปราสาทตาเมือนโตจอยังคงสภาพเดิม ส่วนปราสาทตาเมือนนั้นเราพบด้านหน้าของอาคารพังทลายลงบางส่วนในแนวตั้ง เผยให้เห็นลักษณะโครงสร้างอาคารอย่างชัดเจนจากภาพถ่ายระหว่างการบูรณะ ข้อสรุปพอจะกล่าวได้ว่าอาคารปราสาทขอมในบริเวณที่ราบสูงอีสานโดยรวมมิได้เสื่อมสลายลงตามธรรมชาติหรือถูกทำลายลงด้วยพลังธรรมชาติอันได้แก่ พายุน้ำท่วมเพลิงไหม้หรือแผ่นดินไหวส่วนการเสื่อมสลายของโครงสร้าง หรือการทรุดตัวของฐานอาคารก็มิใช่สาเหตุหลัก ซึ่งผลขององค์การศึกษานี้กลับชี้ให้เห็นว่า การพังทลายของปราสาทขอมในบริเวณที่ราบสูงอีสาน เป็นการกระทำของมนุษย์นั่นเองและหลักฐานจากตัวอย่างที่พบเห็นนั้นชัดเจนมาก แทบจะกล่าวได้ว่าไม่มีปรางประธานของปราสาทขอมองใดบริเวณที่ราบสูงอีสานที่รอดพ้นจากการทำลาย ถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าอาคารสถาปัตยกรรมหลักของปราสาทขอมที่มีความสำคัญมากในบริเวณที่ราบสูง อีสานอันได้แก่ปราสาทพิมายปราสาทเมืองต่ำและปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงเขาพระวิหารซึ่งเดิมเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนั้น ปรางประธานซึ่งเปรียบเหมือนหัวใจของปราสาทขอมจะถูกทำลายมากที่สุด จากนั้นส่วนที่มีความสำคัญรองลงมา เช่นปรางบริวารโคปุระกำแพงแก้วหรือบรรณาลัยจะถูกทำลายบางส่วนตามลำดับเหมือนกันหมด ส่วนอาคารปราสาทขอมอื่นๆที่ด้อยความสำคัญลงมาถูกทำลายด้วยความรุนแรงที่ไม่ด้อยลง ผลคืออาคารส่วนใหญ่ถูกทำลายลงจนแทบไม่เหลือสภาพเดิมให้เห็น หลักฐานขององค์การทำลายล้างทั้งหมดคล้ายกับจะบอกคนรุ่นหลังถึงเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งที่มาเยือนดินแดนแห่งนี้ เป็นผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชนิดถอนรากถอนโคน โดยไม่อาจหวนกลับมาใหม่ของวัฒนธรรมขอมในดินแดนไทย คงเป็นเรื่องที่นักวิชาการทางประวัติศาสตร์ต้องขบคิดและขุดค้นหาหลักฐานเรื่องราวอีกมากว่าเกิดอะไรขึ้นในยุคหัวเลี้ยวหัวต่อขององค์การเปลี่ยนจากการนับถือพราหมณ์ฮินดู และพุทธมหายานมาเป็นพุทธเถรวาทลังกาพร้อมกับการเปลี่ยนจากอารยธรรมขอมมาเป็นสยาม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบรุนแรงและฉับพลันในบริเวณอีสานสูงนั้นมีความเกี่ยวข้องมากน้อยเพียงใดกับสงครามปลดแอกของพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวที่สุโขทัย และเหตุการณ์ที่มิอาจมองข้ามไปได้คงเป็นเรื่องราวจากบันทึกจดหมายเหตุโจต้ากอวาน เลขาท่านทูตจีนผู้ไปเยือนกัมพูชาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ที่กล่าวถึงกองทัพเสียมที่เข้าปิดล้อมพระนครหลวง มีการรบพุ่งกันจนหมู่บ้านกลายเป็นที่โล่ง และส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงศาสนาและการปกครองในกัมพูชา ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดสิ้นสุดของอิทธิพลอารยะธรรมขอมและพราหมณ์ฮินดูมาเป็นระบบกษัตริย์ตามพุทธคติและการนับถือพุทธศาสนาในแบบฉบับของเถรวาทลังกาเป็นหลัก ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้มีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่บริเวณอีสานสูงอย่างไร คำถามต่างๆคงไม่สิ้นสุดลงจนกว่าจะได้คำตอบว่าอะไรเป็นเหตุแห่งแรงบันดาลใจให้มีการปฏิบัติการครั้งสำคัญนี้ และใครเป็นแกนนำของขบวนการที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คำถามอาจเลยเถิดไปถึงว่าแกนนำที่สำคัญเหล่านี้มีความสัมพันธ์กับแกนนำที่ไปปลดแอกสุโขทัย และกองทัพเสียมที่ไปปิดล้อมพระนครหลวงกัมพูชาตามคำบอกเล่าของโจตากอวานอย่างไรเนื่องจากช่วงเวลาของเหตุการณ์สำคัญทั้งสุโขทัยก็ดี ที่ราบสูงอีสานก็ดีและที่พระนครหลวงก็ดีต่างมีความคาบเกี่ยวกันในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่ตามมาจากการทำลายล้างอิทธิพลขอมในบริเวณที่ราบสูงอีสานได้ปิดฉากวัฒนธรรมขอมที่ฝังรากลึกไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ปีในดินแดนแห่งนี้ลงโดยสิ้นเชิง และเปิดศักราชใหม่ให้แก่วัฒนธรรมที่มีพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทจากลังกาเป็นแบบฉบับและเจริญงอกงามมาจนปัจจุบัน